เฮ้ยพี่พี่พี่มีข่าวดีพี่
อะไร
เนี่ยเขาบอกว่าตอนเนี้ย YouTube อะสามารถแปะลิงก์สินค้าเพื่อรับคอมมิชชั่นได้ด้วย
เฮ้ย จริงปะเนี่ยทำยังไงอ่ะ
เฮ้ยเพิ่มเพิ่มรายได้เราได้เยอะเลยนะพี่สำหรับใครที่ทำ YouTube อะ
หรอ
ใช่เนี่ยเขาบอกว่ามันเหมาะสำหรับใครที่ทำคลิปรีวิวสินค้าชอบแชร์ใช้ของประจำเนี่ยเขาบอกเป็นโอกาสที่ดีมากเลย
เฮ้ย จริงป้า
อย่างนี้เราก็สบายพี่
แค่แปะลิงก์เหรอ แปะลิงก์แปะลิงก์
ใช่เขาบอกแค่ทำคลิปลง YouTube ใช่พี่แล้วก็แปะลิงก์สินค้าที่เราชอบหรือเราอธิบายอะไว้ในคำอธิบายคลิปพี่เพื่อให้คนดูสามารถซื้อสินค้า Shopee ได้เลยแล้วเราก็ได้ค่าคอมมิชชั่น
เฮ้ย จริงปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวลองดูซะหน่อยดิ
จริง
ไปไปไปดูกัน
ต้อง test แล้วพี่จังหวะเนี้ย
ทำยังไงวะ ทำยังไงอ่ะ
เนี่ยพี่ตอนนี้ผมเริ่มอยากรู้แล้วพี่ว่ารายได้จาก YouTube Affiliate เนี่ยที่เราแปะเนี่ยที่คนดูเข้าไปกดอะได้จริงหรือเปล่าไปพี่ไปดูดีกว่าพี่
เออ ไปดูดิเออ
น่าจะ work นะเนี่ย
ไม่เคยดูเหมือนกันเลยเนี่ย ไปไปดูไปทำยังไงวะ
เออจะได้หายร้อนแล้ว
ไปดูไปดู เฮ้ย ไปไปไปดูไปดูไปดู ไหนนะ ติดตรงไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง เรามีติดไปแล้วสองผลิตภัณฑ์ นี่ไงได้ค่าคอมมิเออ
ไม่จริงเหรอพี่
โมซ่า เอ บี เก้า เอฟ เอฟ บี Base ได้ค่าคอมมิชชั่น สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ จาก Shopee
พี่สอง
เฮ้ยได้จากโปรแกรม
สองจุดเจ็ดเลยเหรอ
Affiliate เออ แล้วก็ได้จาก Next Level นี่ไง Full Cockpit สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่ของบันเลือง
เฮ้ย
นี่ เป็นไง
ไหนต้องต้องดูแล้วพี่อย่างเงี้ย
เออ แล้วเราจะติดผลิตภัณฑ์อะไรอีกดีวะ ของ THRUSTMASTER เลยไหม เอาไหม
เอ้ยเอาดิพี่รออะไรล่ะ
เอาเลย เออ อ่ะ ได้ เดี๋ยวกูหาลิงก์แป๊บ
อืม นี่พี่
ไหน อ่ะ ลิงก์เพิ่มผลิตภัณฑ์ ใช่ไหม
นั่นแหละใช่ใช่ใช่พี่ที่ไปดูมาเนี่ยแล้วก็แปะลิงก์เข้าไปเลยพี่
แค่ วางไปแปะไปเลยเหรอ แล้วก็กด enter
ใช่
นี่ไง ได้แล้ว ชุดเล่นเกม THRUSTMASTER สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์พี่กี่เปอร์เซ็นต์ สามเจ็ดเลยเหรอ
นี่ ใช
นี่มันเยอะกว่าดอกเบี้ยธนาคารอีกนะ
่ ติดแท็กไปเลย เสร็จปุ๊บสามผลิตภัณฑ์ แค่คุณกดบันทึก แค่นี้ คุณก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนะครับผม จากทาง Shopee นะครับผม ทุกคนสามารถที่จะทำได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูรายได้กันดีกว่า ว่ารายได้ของเราอ่ะ เป็นยังไง เพิ่งเพิ่งเพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย เฮ้ยถา
ครับพี่
ผมเพิ่งมาดูว่าแบบรายได้เราเนี่ย จากโปรแกรม Affiliate เนี่ย
อ่ะ
ห้าพันแปดร้อยสิบสามจุดสองเจ็ด
ได้เยอะไหมอ่ะ
สตางค์
ห้าพันเลยเหรอ
เออ ยอดขายทั้งหมดเนี่ย สองแสนสี่
เดี๋ยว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 ก่อนพวกคุณซื้ออะไรกันเยอะแยะเนี่ยชาวแชทถามจริงสองแสนเลยเหรอ
เฮ้ยชาวกางเกงในพวกคุณซื้ออะไรกัน ผมไม่เคยเปิดดูเลย นี่คือรายได้นะครับ น่าจะสามเดือนที่ผมเปิด เอ่อโปรแกรม Affiliate มานะครับผม เพราะฉะนั้นใครสาย stream
นี่ข นี่ขนาดไม่ได้แปะทุกคลิปนะ
เออ ใครสาย stream ใครสายยูทูบเบอร์ท่องเที่ยว
สายสายลงคลิปใช่ไหมรีวิวของอะไรอย่างเงี้ย
ได้หมดอ่ะเพราะฉะนั้น ไปโดนกันซะ นะครับ
ดีมากเลยนะพี่
ดี
นอกจากแค่เราแบบบางทีเราอาจจะชอบของเนี่ยมันทำคลิปรีวิวแถมได้ค่าคอมมิชชั่นอีก
เออ
ไม่ต้องสต็อกสินค้าเองด้วยนะไม่ต้องขายเองเงี้ย
เออจริง แค่คุณ
ของดี
คุณเหมือนกับคุณดูคลิปวิดีโอเรา คุณเฮ้ยเปิดขึ้นมาช้อปปิ้งเฮ้ย คุณเจอสินค้านี้บนวิดีโอเราเฮ้ยแค่กดลิงก์เข้าไปเผื่อสนใจซื้อก็ซื้อ ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนเราอีกทางหนึ่ง เหมือนกันนะครับ
ใช่ครับ
อ่ะ
เออของเขาดีจริงแล้วเนี่ยพี่
เออ จริง รายได้เราตั้งห้าพันแปดอะถา สามเดือนเยอะมากเลยนะเว้ย
เออ อยู่ๆก็มีข้าวกินขึ้นมา
เออถ้า เออ ถ้าใครอยากหารายได้เสริม หรือเริ่มต้นแบบง่ายๆ ลองสมัคร YouTube Affiliate ลองดูนะ เออ เราเริ่มติดแท็กสินค้าจาก Shopee บอกเลยว่าได้ค่าคอมเพิ่มขึ้นแบบเห็นเห็น ใครยังไม่สมัครพูดเลยโคตรพลาดจริง
เออของแท้พี่
ดูดิ รายได้ เออ สุดยอด ไปสาย YouTube ลุย
ไปไปลองกันดูนะเพิ่มรายได้ช่องคุณนะช่องเล็กๆก็ทำได้นะครับไม่จำเป็นต้องช่องใหญ่นะ
เออช่องเล็กแบบเรา เราก็ช่องเล็กนี่ไง
เออใช่แล้วก็ช่องเล็ก
ยังทำได้เลย อืม เราก็ช่องเล็ก
ๆไปพี่ลุยกันเลยดีกว่าต่อไปแปะมันทุกคลิปนี่แหละ <laughs>
เออ ใช่ ลุย